ผมแซเป็นนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch แล้วก็ Luminox Navy SEAL นะครับวันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องของการดู Luminox แท้ปลอมนะครับตั้งแต่เปิดกล่องยันปิดกล่องเลย คืออย่างนี้ครับมีเพื่อนๆถามมาในเฟซว่าพี่ผมไม่เคยเห็น Luminox ของแท้เลยแล้วผมจะรู้ของปลอมยังไง พี่ช่วยสรุปให้หน่อยได้ไหมว่า ผมดูแค่5ข้อก็พอแล้วผมรู้เลยว่ามันเป็นของแท้พี่เอาไม่ต้องเอาเยอะเอาแค่5ข้อก็พอได้ครับผมจัดให้นะครับ5ข้อนี้ดู Luminox Colormark แบบครบรอบครอบคลุม ใช้ได้ทั่วโลกเลยทั่วจักรวาลเลยอ่ะผมบอกงี้เลยดีกว่านะครับอ่ะมาดูกันเลยดีกว่า อันนี้ข้อผมบอกก่อนนะว่าผมจะไม่นับข้อแรกเพราะข้อแรกเนี่ยเป็นอะไรที่ดูง่ายมากว่ามันแท้หรือปลอมนะครับหลายๆคนเวลามีคนโทรมาหาผมว่าพี่ Luminox Colormark พี่อะครับมีแถมสายไหม ผมบอกเลยครับว่า คนที่ถามผมไม่เคยใช้ Luminox ผมจะรู้ทันทีเลยนะครับเพราะอะไรอ่ะ มาเปิดดูกันดีกว่านะครับ Luminox แท้ปลอมแม่งรู้ตั้งแต่การเปิดอะนะครับมาดูเลยนะครับอ่ะเปิดกล่องนี้ก่อนนะ กล่องนี้ครับ Luminox และสมุดคู่มือนะครับอีกกล่องหนึ่งครับ Luminox อยู่ไหน Luminox อ่ะอยู่นี่ นะครับ Luminox และสายนาโต้นะครับ ของแท้นะครับจะไม่มีแถมสายใดๆนะครับแต่ถ้าของปลอมอ่ะแถมแน่ๆนะครับอันนี้คือของปลอมอันนี้คือปลอมนะครับ อันนี้คือแท้นะครับ ข้อนี้ผมไม่นับผมถือว่าทุกคนต้องรู้นะครับงั้น มาดูเลยดีกว่าว่าข้อแรกเนี่ยจะดู Luminox แท้ปลอมเนี่ยดูจากอะไรนะครับเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะผมเก็บกล่องไปก่อนนะ นี่ เราจะมาใช้สีส้มนะฮะตัวนาฬิกา Luminox สีส้มในการเปรียบเทียบนะครับแต่ครับวันนี้พิเศษฮะผมมีสีดำมาด้วยผมอุตส่าห์เดินไปซื้อมาของปลอม นี่สีดำ นะครับอ่ะ เรามาดูนะครับ5จุดชี้แท้ปลอมว่าตัวไหนแท้ตัวไหนปลอมกันดีกว่านะครับอ่ะเริ่มข้อแรกเลยนะครับ Luminox ของแท้ครับจุดเดียวนะฮะที่เป็นจุดที่ชี้วัดเลยว่าตัวนี้แท้แน่ๆนะครับให้ดูที่ตรงนี้ครับนะครับ ให้ดูที่เลข7ครับฟอนต์เลข7ของตัวหนังสือที่เป็นตัวปฏิทินนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เอาแบบใช้เอาใกล้ๆเลยนะใกล้ๆเลยนะ นะครับ ปรับซูมด้วย Luminox นะครับถ้าเป็นของแท้นะครับข้อแรกนะครับเลข7เขาจะมีหัวตรงนี้ฮะเห็นหัวตรงนี้ไหมครับ เลข7จะมีหัวขึ้นมาก่อนนะครับแล้วค่อยลากลงมีหัวขึ้นมาก่อนนะครับแล้วค่อยลากลงในขณะที่ของปลอมนะครับเรามาดูของปลอมดีกว่านะครับ ของปลอมนะครับ นี่ ของปลอมจะไม่มีหัวครับเห็นไหมฮะตรงนี้จะไม่มีหัวครับ มันจะเป็นแค่เลข7แค่2เส้นนะครับแต่ในขณะที่ของแท้มี3เส้นนะครับอ่ะดูของปลอมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ของปลอมอีกชิ้นหนึ่งเห็นไหมฮะ นี่ครับเลข7จะเป็นแค่2เส้นนะครับของแท้ครับ เลข7จะมี3เส้นเห็นไหม1 2 3ลากลงมาเนี่ยนี่ข้อแรกนะครับเลข7ให้ดูที่เลข7เลยตัว7นี่แหละครับที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าของแท้ของปลอมและข้อที่2ครับให้ดูที่เม็ดมะยมนะครับนี่คือเม็ดมะยมของเขานะครับ เม็ดมะยมของแท้ครับอ่ะผมเปรียบเทียบไปดูเลยทั้ง3ตัวนะครับ สังเกตเม็ดมะยมครับมันต่างกันเยอะมาก คือไม่จำเป็นต้องดูไม่จำเป็นว่าจะต้องเคยจับของแท้มาก่อนแล้วจะดูออกดูแค่นี้ก็ดูออกแล้วครับว่าอันไหนของแท้เม็ดมะยมของแท้จะมีความมันวาวครับของปลอมเนี่ยจะเป็นวัสดุที่คล้ายแต่ไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับและที่สำคัญครับจุดนี้แหละจุดที่2ที่สำคัญคือของแท้เม็ดมะยมจะมีความคมครับเม็ดมะยมจะมีความคมอยู่นะครับให้ดู นะความคมดูยังไงนะครับไอ้ตรงนี้สันตรงนี้จะคมนะครับในขณะที่ของปลอมฮะ มันจะไม่คมแล้วเป็นแท่งนะครับ ของปลอมมันจะไม่คมแล้วเป็นแท่ง จุดที่2นะฮะดูง่ายมากนะครับแล้วจุดที่3นะครับจุดที่3เนี่ย Luminox ของแท้ถ้ามากับชุดของเป็นชุดของเขาเองเลยนะครับ นี่ดูตรงนี้นะครับ Luminox สาย Luminox ของแท้และ Luminox แท้ๆเนี่ยจะมีเงี้ยงครับนี่ฮะมีเงี้ยงตรงนี้นะครับ เงี้ยงตรงนี้ของแท้ต้องมีนะครับอ่ะมาดูของปลอมดีกว่าของปลอมมีไหมนะครับ ของปลอม โล่งเลยไม่มีอะไรเลยอันนี้ของปลอมนะครับอีกตัวหนึ่งของปลอมอีกตัว โล่งเหมือนกันไม่มีเลยเหมือนกันเป็นไงฮะจุดที่3ดูง่ายไหมจุดที่3นี่คือเงี้ยงนะฮะเงี้ยงตรงนี้นะครับจุดที่4ครับ ตามมาตรฐานของนาฬิกา Luminox ครับนี่ สาย Luminox ถ้าเป็นของแท้นะสายจะนิ่ม นิ่มบิดได้ โอ้นิ่มมากนะฮะใส่แล้วจะสบายมือไม่ติดหนังนะครับ ข้อที่4นะฮะสายจะนิ่ม นิ่ม นะครับสบายมือไม่ติดหนังในขณะที่ของปลอมครับ แม่งแข็งบ้านะครับแข็งสุดๆไปเลยนะฮะแข็งมาก นี่บิดแล้วนะเนี่ยเต็มที่แล้วนะเนี่ยอ่ะดูอีกตัวของปลอมอีกตัว เหมือนกันเหมือนกันเนี่ยโอ้โหแบบ บิดไม่ค่อยไปอ่ะดูของแท้ใหม่อีกรอบนึงนะสายนิ่มมาก มีความยืดหยุ่นสูงนะฮะดูง่ายมากนะครับและจุดสุดท้ายครับจุดสุดท้าย Luminox แท้ปลอมดูกันที่แท่งแก๊สแท่งแก๊สครับอ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ไฟ black light นะครับผมยกขึ้นมาดูใกล้ๆเลยนะครับไฟ black light นี่ของแท้นะฮะของแท้เมื่อส่องกับไฟ black light จะสว่างมากนะครับให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมฮะความสว่างเขาสว่างมาก สว่างมากข้างบนก็สว่างด้วยเห็นไหมข้างบนก็สว่างด้วยนะครับ นี่ของแท้อันนี้ก็สว่างนะครับเห็นไหมฮะอ่ะมาดูของปลอมมันดีกว่านะครับของปลอมนะฮะ ไม่เห็นมีแสงอะไรออกมาเลย แท่งแก๊สไม่เรืองแสงอะไรเลยนะครับมันเป็นเพียงแค่พายน้ำเท่านั้นนะครับอ่ะของปลอมอีกตัว ของปลอมอีกตัว ไม่มีแสงอะแต่ของแท้ เห็นไหมต่างมากๆนะครับอ้าวผมมาสรุปให้อีกรอบนึงนะครับว่าของแท้ของปลอมต่างกันยังไงนะครับ ข้อที่1นะครับข้อที่1อุ้ยโทษนะครับข้อที่1แป๊บนึงนะฮะอุปกรณ์หากินหายโอเคข้อที่1 Luminox ของแท้นะครับ เลข7นะครับให้ดูที่เลข7ไม่สนนะฮะว่าจะเคยเห็นของแท้หรือเปล่าแต่ Luminox ของแท้เนี่ยจะต้องเลข7จะต้องมี3ขีด1 2 3เป็นเลข7แบบมีหัวนะครับและข้อที่2ครับเม็ดมะยมครับเม็ดมะยมจะมีความแหลมคมนะครับเม็ดมะยมจะมีความแหลมคมนะฮะมีความแหลมคมอยู่นะครับ ข้อที่3ครับ Luminox ของแท้หรือสาย Luminox แท้จะมีเงี้ยงนะครับมีเงี้ยงตรงนี้นะครับข้อที่4ครับ Luminox ของแท้นะครับสายนะครับจะมีความนุ่มและยืดหยุ่นสูงนะครับและข้อสุดท้ายข้อที่5ครับ Luminox ของแท้นะครับ จะมีไฟ แค่5ข้อง่ายๆแค่นี้ครับคุณก็สามารถแยก Luminox แท้ปลอมได้แล้วง่ายสุดๆง่ายที่สุดในโลกยังไงคุณลองดูแล้วกันนะฮะผมคิดว่าความรู้ที่ให้วันนี้ต้องเป็นประโยชน์คุณแน่นอนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ